สวัสดีค่ะพบกับดิฉันนางสาวสุริยาดับชัยเจ้าพนักงานแรงงานจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ได้หน้าที่รายงานข่าวประจำสัปดาห์สสค.สงขลา Weekly News นะคะสำหรับสัปดาห์นี้เป็นการรายงานข่าววันที่ 3-9 สิงหาคม 2567 ทางสำนักงานจะมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันที่ 5 สิงหาคม 2567 นายธุวานนท์ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา เข้าร่วมประชุมผู้บริหารกระทรวงแรงงานประจำเดือนสิงหาคม 2567 ซึ่งการประชุมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหารทั้งในส่วนกลาง และส่วนภูมิภาคร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเกิดความเข้าใจในนโยบายและข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอย่างถูกต้อง และเป็นเอกภาพโดยมีนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในการประชุมผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสงขลา วันที่ 5 สิงหาคม 2567 นางสาวธิตาพร ลายจันทร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองมาตรฐานฝีมือแรงงานตามมาตรา 26 เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบคู่มือวิธีการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานตามมาตรา 26 สาขาอาชีพช่างอุตสาหการ สาขาพนักงานควบคุมเครื่อง CNC ระดับ 1 โดยมีนายโกเมศ ปิยพันธ์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 12 สงขลาเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุม บริษัทพรีเมียร์ซิสเต็มอินจิเนียริ่งจำกัด ตำบลบ้านพุอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา วันที่ 5 สิงหาคม 2567 นางสาวอรอนงค์ มัสสุนี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการอบรมเสริมสร้างทักษะสู่ช่างเชื่อมมืออาชีพ ณ วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ สถาบันการศึกษาภาคใต้ 3 ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา วันที่ 5 สิงหาคม 2567 นางสาวสุกัญญาดาบชัย เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมกิจกรรมการติดตามประเมินผลการดำเนินงาน ภายใต้นโยบายและแผนการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ โดยมีนายมาหามพีสกรีวาแม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธาน ณ โรงแรมบุรีศรีภูคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา วันที่ 7 สิงหาคม 2567 นายธุวานนท์ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลา ร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดกิจกรรม การฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟในหน่วยงานภาครัฐ ภายใต้โครงการมหาดไทยแรงงาน สานพลังเครือข่าย ร่วมใจด้านอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการ และหน่วยงานภาครัฐใน 3 จังหวัดนำร่อง ได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง และสุราษฎร์ธานี โดยมีนายภุชงค์ วรศรีประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ประจำกระทรวงแรงงาน เป็นประธานเปิดกิจกรรม และมีผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องภาคส่วนต่างๆ ณ ศาลากลางจังหวัดพัทลุง อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง วันที่ 8 สิงหาคม 2567 นายสัญญา สองสินชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อนการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ แก่ผู้ต้องขังผ่านนิคมอุตสาหกรรมราชทัณฑ์เพื่อเป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรม ขับเคลื่อนการพัฒนาทุนทรัพยากรมนุษย์ และขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ณ โรงแรมเดอะวิสต้า ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา นายทวานนท์ดวงจักร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจากสงขลา มอบหมายให้คณะผู้ตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ โดยดำเนินการลงพื้นที่ตรวจประเมินในสัปดาห์นี้จำนวน 12 แห่ง
เรามาต่อกันที่การรายงานผลการปฏิบัติงานณศูนย์แจ้งเรือเข้าออกไปโป้สงขลาระหว่างวันที่ 2 ถึง 8 สิงหาคม 2567 นายทุวานนท์ดวงจักรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานณศูนย์ดังกล่าวโดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ
โดยมีเรือแจ้งเข้าทั้งหมด 100 ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด 792 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 344 คน สัญชาติเมียนมา 209 คน สัญชาติกัมพูชา 241 คน และมีเรือแจ้งออกจำนวน 102 ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด 724 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 319 คน สัญชาติเมียนมา 225 คน สัญชาติกัมพูชา 202 คน และอื่นๆ 1 คน อีกทั้งเรายังได้มีการตรวจเรือหน้าท่าจำนวน 64 ลำ คิดเป็นแรงงานทั้งหมด 526 คน แบ่งเป็นสัญชาติไทย 221 คน สัญชาติเมียนมา 192 คน สัญชาติกัมพูชา 113 คน
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลานะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีข่าวสารอะไรมาให้ชมกันอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ดง
ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาด้วยนะคะ
บิน
สำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บินล่าแจกบินไปยบบนขดไม้เลือดกองขี้ควาย
ฝากกดไลค์
ที่ไร
กดแชร์
บินล่า
กดติดตาม ช่อง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสงขลาด้วยนะคะ